แพ้ยับ เอกอัครราชทูตพูดอะไรกับสาวไทย แต่ละคนสีหน้าชัด หลังพ่ายเยอรมนีแมตช์แรก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันค่ะ วันที่ 16 กันยายน 2566 การแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 ซึ่งทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติเยอรมนี เกมนี้นะคะ โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เลือกส่งผู้เล่นตัวจริง 6 คน ประกอบด้วย นุสราต้อมคำ หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง อัชราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากกรำ และปิยนุชแป้นน้อย เป็นตัวรับอิสระ ผลปรากฏว่าเยอรมนีเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เอาชนะไปได้ 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-22 25-22 และ 25-20 และถึงแม้จะแพ้นะคะ หลังจบเกมค่ะ นางอุรสามงคลนาวิน เอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอ ประเทศโปแลนด์ ที่นำเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตมาให้กำลังใจที่สนาม โดยได้กล่าวให้กำลังใจทีมชาติไทยอย่าเพิ่งหมดกำลังใจกับการพ่ายแพ้นัดแรก น้องๆทุกคนเล่นได้ดีมาก สถานทูตเราขนทีมมาตั้งใจเชียร์ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในทีม เชื่อมั่นในกันและกัน มีความฝัน มีเป้าหมาย ซึ่งถ้าหากเราทำได้อย่างนี้ ก็ขอให้สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ ขาดเหลืออะไรให้บอก จัดเต็มให้ สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากำลังใจเต็มเปี่ยมจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนอันดับโลกล่าสุดกันค่ะ ย้อนกลับไปก่อนการแข่งขันนี้นะคะ ตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อยู่ในอันดับที่ 14 ของโลก มี 210.94 คะแนน และหลังจากที่แพ้ตบสาวเมืองเบียร์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเยอรมนีไป ทำให้ล่าสุดนะคะ แม้อันดับโลกค่ะจะอยู่ที่ 14 เท่าเดิม แต่คะแนนลดลงเหลือ 205.09 คะแนน เกมนี้นะคะ ผู้ที่ทำแต้มสูงสุดของไทยคือ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี ทำได้ทั้งหมด 15 คะแนน แบ่งเป็นตบ 14 บล็อก 1 คะแนน ตามมาด้วยพิมพิชยากกรำ และอัชราพรคงยศ ที่ทำได้คนละ 13 คะแนน ส่วนท็อปสกอร์ในเกมนี้คือ คามิล่า ไวเซล บอลเร็วตัวเก่งของเยอรมนี โดยทำได้ทั้งหมด 16 คะแนน เดี๋ยวเรามาฟังเพียวอัชราพรคงยศค่ะ ได้มาเปิดใจหลังจบเกมการแข่งขันแพ้เยอรมนีไปนะคะ โดยได้บอกว่า เยอรมนีเขามาแบบเร็วและแรงขึ้นกว่าเดิม รอบนี้ต่างจาก VNL ตรงที่ทีมของเขาเร็วขึ้นมากๆ อย่างเสิร์ฟอย่างที่เคยมีประสิทธิภาพมากอยู่แล้ว ก็มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนบอลรุกเขาก็เล่นเร็วขึ้นมากๆ ต้องยอมรับว่าเขาเล่นได้ดีมากๆเลยค่ะวันนี้ แต่หนูมองว่าภาพรวมของทีมในช่วงต้นๆ เราก็ทำได้ดี แต่ช่วงปลายเราไม่สามารถคุมเกมให้เป็นของเราได้ ก็เลยทำให้เราแพ้ไป ยังมีอีกหลายเกมอยากให้ทุกคนให้กำลังใจและสู้ไปด้วยกันก่อน ยังมีอีกหลายแมตช์ให้เชียร์และติดตาม อย่าลืมดูและส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับโค้ชด่วนดนัย ศรีวชระเมธากุล ก็ยอมรับว่าเยอรมนีเสิร์ฟรุนแรง แถมเกมรับเหนียว ส่วนไทยเล่นพลาดกันเองในจังหวะสำคัญก็สำหรับเกมวันนี้ในช่วงต้นเราก็มาได้ดีในเรื่องของการเล่นแบบผสม ทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าทางเยอรมนีเขาเน้นเรื่องเกมเสิร์ฟที่รุนแรงมากขึ้น รวมถึงการป้องกันของเขาที่ค่อนข้างเหนียวแน่นในวันนี้ ต้องยอมรับว่าบางโอกาสเรามีโอกาสทำ แต่เราก็มีเกิดข้อผิดพลาดเองในบางจังหวะสำคัญสำหรับวันนี้เด็กๆพยายามทุกคนแล้วครับ แต่ว่าเราก็ต้องพูดคุยและต้องแก้ไขกันในแมตช์ต่อไป เมื่อดูสถิติการทำคะแนนในทักษะต่างๆของเกมนี้นะคะ พบจุดที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ไทยพลาดคว้าชัยคือ 1. เกมบล็อก 2. รับเสิร์ฟ 3. ขุดบอล จะเห็นได้ว่าเยอรมนีนะคะ มีเกมบล็อกเหนียวแน่น เหนือไทยไปถึง 9 แต้ม ขณะที่ไทยบล็อกได้แค่ 4 แต้ม อีกจุดอ่อนใหญ่คือรับเสิร์ฟ นอกจากไทยจะรับเสียเองแล้วถึง 4 แต้ม ยังมีอีกหลายครั้งตลอดทั้งเกมที่รับบอลไม่เข้าจุด รับบอลล้นทำให้เสียโอกาสรุก โดยเฉพาะช่วงท้ายเซต เราไม่สามารถบังคับทิศทางและความเร็วของบอลได้ ตัวเซตจึงปั้นบอลยาก โดนเยอรมนีปาดเข้าชัยไปในที่สุด การขุดบอลเยอรมนีทำได้ถึง 81 ครั้ง ส่วนไทยทำได้เพียง 77 ครั้ง น้อยกว่าทั้งที่เราตัวเล็กกว่า หลายครั้งที่อีกฝ่ายใช้วิธีหยอดหลังบล็อก ได้แต้มเสมอๆ เรายังไม่สามารถปิดจุดอ่อนนี้ได้ ดังนั้นนะคะ จึงเป็นโจทย์ใหญ่สำคัญที่โค้ชด่วนดนัยจะต้องปิดให้ไทย ก่อนเจอสหรัฐในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นทีมที่หินกว่าเยอรมนีมากๆ เดี๋ยวเรามาฟังเงื่อนไขการเข้ารอบของทีมไทย ในวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม 2024 ในรอบสุดท้าย จะมีทีมเข้าร่วมแค่ 12 ชาติเท่านั้น และหนึ่งในนั้นคือประเทศเจ้าภาพก็คือฝรั่งเศสนะคะ นั่นเท่ากับว่าในรอบคัดเลือกโควต้าจะมีให้ทุกทีมในโลกนี้แค่ 11 ทีม แถมการคัดเลือกในครั้งนี้ก็แตกต่างจากการคัดเลือกของปี 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ทีนี้ค่ะมาดูกันว่าในรอบ 24 ทีม ซึ่งการแข่งขันประเภททีมหญิงจะแข่งขันในระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 ซึ่งทีมไทยนะคะกำลังจะแข่งขันอยู่นี้ เป็นการเอาทีมที่มีคะแนนสะสมอันดับโลก ที่นับหลังจบฤดูกาลแข่งขันปี 2022 คือวันที่ 12 กันยายน 2565 นะคะ ในประเภททีมชาย และวันที่ 17 ตุลาคม 2565 ในประเภททีมหญิง ซึ่งทีมไทยอยู่ในอันดับที่ 14 การแข่งขันค่ะ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 8 ทีม ใช้การจับสลากแบบมีทีมวาง กลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม C ซึ่งทีมไทยของเราอยู่กลุ่ม C ร่วมกับโปแลนด์ สหรัฐอเมริกา เยอรมนี อิตาลี เกาหลีใต้ สโลวีเนีย และโคลอมเบีย รูปแบบการแข่งขันที่แบ่งออกเป็นกลุ่มละ 8 ทีม จะพบกันหมด แต่ละทีมจะมีแข่ง 7 นัด อันดับ 1 และอันดับ 2 ของแต่ละกลุ่มที่คะแนนดีที่สุดจะได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เมื่อการแข่งขันในรอบคัดเลือกนี้เสร็จสิ้น จะได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบ 6 ทีม รวมกับเจ้าภาพฝรั่งเศสอีก 1 ทีม ทำให้เป็น 7 ทีม ทีนี้นะคะทำให้เหลือตัวอีก 5 ทีม จะวัดจากคะแนนสะสมอันดับโลก หลังจบการแข่งขันบอลเนชั่นลีก VNL ของปี 2024 วันที่ 17 มิถุนายน 2567 ในประเภททีมหญิง และวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ในประเภททีมชาย ซึ่ง 5 ชาติที่มีคะแนนดีที่สุดของแต่ละทวีป 5 ทีมนะคะ ไม่รวมทีมที่ได้โควต้าในโอลิมปิกรอบคัดเลือก จะได้ผ่านเข้าไปลุยศึกโอลิมปิกเกม 2024 ในที่สุด จากนั้นค่ะจะเหลือ 5 ทีมที่เหลือ ก็มาจากอันดับโลกหลังจบวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ในเดือนมิถุนายน ก็จะรวมเป็น 12 ทีมพอดี แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าในรอบคัดเลือกนี้ หากไทยไม่ได้ติด 1 ใน 2 ของกลุ่ม แต่จีนและญี่ปุ่นติดเป็น 2 ใน 6 ของทีม โอกาสของไทยที่จะไปในโควต้าทีมที่ดีที่สุดของเอเชียไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะทาง FIVB ที่เป็นเจ้าของกติกานี้ระบุว่า กีฬาโอลิมปิกครั้งนี้จะต้องมีตัวแทนจากทุกทวีปเข้าร่วมแข่งขัน ดังนั้นเมื่อดูจากอันดับโลกบวกกับทัวร์นาเมนต์คัดเลือกโอลิมปิก จะเห็นว่าทีมจากทวีปแอฟริกาไม่ได้ติดอันดับท็อปเลยสักทีม และไม่มีทีมเข้าร่วมในรอบ 24 ทีมนี้เลย ซึ่งจากเงื่อนไขตรงนี้นะคะ จากโควต้า 5 ทีมของ ranking เบอร์ 1 ของทวีป จะต้องโดนทีมในทวีปแอฟริกาจับจองแล้ว 1 ทีม ทำให้โควต้าที่มาจากอันดับโลกของแต่ละทวีปจาก 5 จะเหลือเพียงแค่ 4 ทีมเท่านั้น หากว่าทีมอันดับ 1 ถึง 4 ของโลกได้โควต้าในรอบ qualify ก็จะส่งผลให้อันดับถัดไปจนครบ 4 ทีม โดยทั้ง 12 ทีมจะเข้าไปแข่งโอลิมปิกต้องมีครบทุกทวีป ถ้าไม่ครบทุกทวีปก็ต้องหันโควต้า 1 ทีมออกจาก 4 ทีม เพื่อให้สิทธิทวีปที่ไม่ผ่าน qualify ให้ได้ไปแข่งโอลิมปิก เมื่อหลายคนค่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อยากให้ทุกคนคิดตามง่ายๆเลยค่ะว่า เงื่อนไขของทีมสาวไทยที่จะไปโอลิมปิกจำเป็นที่จะต้องได้อันดับ 1 หรืออันดับ 2 ของกลุ่ม C ในรอบคัดเลือกโอลิมปิก 2024 ก็จะซิวตั๋วไปลุยโอลิมปิกในปีหน้าทันที แต่ถ้าพลาดตั๋วในรอบนี้ สิ่งเดียวที่จะทำให้เรามีลุ้น คือต้องเก็บคะแนนใน ranking อันดับโลกให้ได้มากที่สุด จะให้ดีที่สุดต้องติด top 10 ใน ranking โลก และต้องพยายามเป็นหนึ่งในเอเชีย เพื่อไปลุ้นเป็นทีมอันดับหนึ่งของทวีปเอเชีย เพราะหากในรอบคัดเลือกรอบนี้ หากไม่มีทีมในเอเชียติด1ใน 12 ทีมโอลิมปิก ทีมลูกยางสาวไทยของเราก็จะได้เข้าไปเล่นในโอลิมปิกทันที เอาละค่ะ ฟังมาขนาดนี้แล้วนะคะ สาวไทยของเราก็ยังมีลุ้นกันอยู่ค่ะ อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆของเรากันด้วยนะคะ สำหรับแมตช์ต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงไทยค่ะ จะพบกับสหรัฐอเมริกาในวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ